สวัสดีครับพบกับผมช่อง Topstory นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเกม Rollercoin นะครับ เรามาสร้างห้องขุด Bitcoin ครับ โดยไม่ต้องใช้ต้นทุนนะครับ ก็วันนี้ผมจะนำเสนอเกมนี้นะครับ คือว่าเกมเนี่ยมันเปิดมานานแล้วประมาณ สาม ปีนะครับ ก็คือสามารถขุด Bitcoin ได้โดยแบบไม่ต้องลงทุนนะครับ แต่ว่ามันจะขุดได้อัตราน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือว่าตัวเกมเนี่ยคือเราเล่นไปปุ๊บก็คือเหมือนแบบเราสร้างห้องขุดนะครับ ถ้าใครเคยรู้จัก Bitcoin เมื่อหลายปีที่แล้วก็คือแบบว่าเราต้องไปซื้อการ์ดจอซื้ออะไรมาทำใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้คือสามารถเล่นตัวนี้แล้วก็สามารถสร้างคือ bitcoin ขุดขึ้นมาได้ Ethereum อะไรก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวหน้าเว็บไซต์ก่อน ครับ ตัวหน้าเว็บไซต์ก็เข้ามาที่เว็บนี้ครับ Rollercoin นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็กดตามที่ผมลิงก์มานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปกดเว็บอื่นมันอาจจะถูกหลอกถูกอะไรได้ แต่ข้อดีของของตัวตัวนี้นะครับคือเราไม่ต้องเอ่อ login กับไอ้ MetaMask หรือว่าตัวกระเป๋า Wallet นะครับ คือแบบว่าถ้าเราขุดได้จำนวนที่เขากำหนดแล้วเราค่อยโอนไปใส่กระเป๋าเราได้เลยครับ ก็คือไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กหรือว่าตัว rug pull ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปดูดูหน้าเว็บกันก่อน ครับ ก็ตัวตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมแปลภาษาไทยให้ดูก่อน ครับก็มันคือแบบว่ามันเหมือนเกมแบบการจำลองการขุดบิตคอยครับ ก็คือแบบว่าแต่เราเป็นเล่นเป็นตัวเล่นเกมครับ แทนที่เราจะต้องเขาเรียกอะไร proof of proof of work ในการใช้ใช้ไอตัวเครื่องการ์ดจอใช่ไหมครับเราก็ใช้การเล่นเกมแทนเป็นการเล่นมินิเกม แล้วก็ทำให้เหมือนเราจำลองครับเป็นการขุดบิตคอยแต่เป็นการเล่นเกมนะครับ ก็ส่วนตัวนี้ครับก็เพิ่งลองเล่นได้สองวันวันสองวันนี้เองนะครับ ก็เกมเนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับนี่ครับ ก็คือมันทำงานอย่างไรก็คือเหมือนเราเข้ามาเล่นเกมลงชื่อสร้างตัวละครแล้วก็เริ่มขุดได้เลย ขุดแล้วก็รับรางวัลไปนะครับ แต่ว่าเรามันต้องอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับ ผลตอบแทนมันอาจจะได้ไม่เยอะมากยังไงก็ต้องลองดูแต่คือมันเป็นสำหรับสายฟรีนะครับ หรือว่าจริงๆเติมมันก็ได้แต่คือเราต้องรับความเสี่ยงมันเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะครับ ก็เป็นเกมเกมหนึ่งเฉยๆนะครับ แนะนำระบบเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับ ตัวเว็บเกมก็คือพาเพื่อนมาช่วยกันขุดก็ได้ หรือว่าเล่นขุดคนเดียวอะไรก็ได้ได้หมดนะครับ คือจะมีระดับในการแข่งเนี่ยครับ ขุดไปเรื่อยๆโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไป โอเคครับ ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นตัวหน้า home นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือผมเนี่ยขุดไปแล้วนี่ครับ มันจะได้ต่อครั้งหรือต่อเวลาต่อหน่วยนะครับ ก็เป็นยี่สิบสี่เทเลเฮิร์ตนะครับ ต่อประมาณรู้สึกจะประมาณสิบนาที เดี๋ยวเขาจะผันผลออกมาให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โดยยอดยอดรวมของผมก็มีประมาณตอนนี้ครับหกร้อยหกสิบสี่แต่ตอนนี้อันนี้เขาแถมมาให้ก่อนแล้วหนึ่งหนึ่งแสนเนี่ยครับ แต่อันนี้เป็นหน่วยเป็น bitcoin นะครับ ก็จริงๆก็สามารถทั้งขุดทั้ง Ethereum ได้ของ Binance แล้วก็ขุด Dogecoin ขุดไอตัว ยู เอส ที ดี อะไรนะครับ ได้หมด ส่วนตัวนี้จะเป็นสกุลเงินของตัวเกมเขาครับ อันนี้ต้องอาจจะต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อเพื่อรับนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ใครต้องใครมองมองว่ามันมันยังเสี่ยงอยู่ไม่น่าลงทุน ผมว่าแนะนำว่าลองขุดฟรีไปก่อนก็ได้ คือมันไม่เสียอะไร คุณจะได้จำนวนแล้วค่อยโอนออกมา แล้วก็ค่อยจะเติมจะเติมไปทีหลังก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ แล้วก็อันนี้ผมจะแนะนำตัวหน้าเกมก่อน คือตัวเกมเราครับ แรก ๆ ก็จะเป็นแบบคอมธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์รูปไปดูนะครับ คือ ตัวคอมเนี่ยเราจะเป็นแบบคอมตั้งโต๊ะธรรมดาแล้วพอกดอัปเกรดเล่นเกมไปเรื่อยๆคอมมันก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่า คนเล่นฟรีนี่คือต้องทำยังไงบ้างเราก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับมันจะมีกิจกรรมต่างๆเห็นที่โชว์ไหมครับอันนี้ก็เป็นซีซั่นสองครับเพิ่งเพิ่งทำขึ้นมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ Dark Star นะครับก็คือ มันจะเป็นเครื่องขุดนะครับก็จะดูดูหน่วยที่เราจะเล่นคือพอพอเราได้เครื่องขุดมาใช่ไหมเราก็จะได้แรงขุดมากขึ้น เป็น หนึ่งพัน กิกะเฮิรตซ์ กิกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ห้าร้อยกิกะเฮิรตซ์อะไรเนี้ยคือว่าความแรงในการขุดยิ่งเยอะก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการขุดตรงนี้ครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เติมไงก็คือแบบว่าลองขุดดูก่อนอันนี้แนะนำนี่ก่อนนะครับ โอเค เนี่ยครับเราก็เล่นกิจกรรมต่างๆ Event Quest นะครับเราก็จะได้รับของไปตามเลเวลพอเราถึงเลเวลที่สองก็ได้อย่างนี้เลเวลสามได้อย่างนี้เป็นอันนี้สายฟรีนะครับก็คือต้องเล่นถึงเลเวลสามถึงจะได้ตัวนี้ครับสามร้อยจิกะเฮิรตซ์นะครับก็ทำ quest ไปเรื่อยๆก็ได้ครับแต่ถ้าเติมเงินก็มันก็ได้เลยแต่ว่า ผมก็อยากให้ลองเล่นธรรมดาดูก่อนอย่าเพิ่งเติมนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมก็ทำไปแล้ว ดูวิดีโอดูอะไรได้ อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้ครับก็ทำไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูเมื่อกี้เราเข้าหน้าอีเวนต์ใช่ไหมครับเราก็ดูว่าตัวอีเวนต์มีอะไรบ้างแล้วก็ เรามาดูครับตัวของที่เขาขายนะครับคืออะไรบ้างปกติเนี่ยเราต้องเติมเข้ามานะครับก็ ค่าเงินก็เป็น L เป็น อาร์ แอล ที นะครับก็คือว่าเรามาซื้อเครื่องขุดในเกมเวลาเราเล่นเกมไปเรื่อยมันก็จะคือแบบทำให้ขุดได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ เนี่ยครับก็เป็นมีทั้งหลายอย่างให้ลองซื้อดูนะครับจะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จปุ๊บก็จะมีทั้งกล่องสุ่มนะครับ นี่ครับมันมีขายหมดไปแล้วคนก็ยังมียังมีคนเล่นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้ผมอยู่อันดับ หกหมื่น จากล้านหกคนมันก็อาจจะเลิกไปนานแล้วเพราะว่ามันเล่นมาสองเกมมันเล่นมาสองปีกว่าแล้วครับ ก็เลยแบบเออก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบางคนก็เลิกเล่นไปบางคนก็ยังเล่นอยู่อะไรเงี้ยครับโอเคครับเราก็มาดู rack อันนี้คือ rack ที่สำหรับใส่ bitcoin นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสกรีนในห้องเรานะครับแบบว่านี้ขั้นแรกก็เป็นห้องธรรมดานะครับจะมีแค่คอมธรรมดาตั้งโต๊ะแบบมีสายมีอะไรต่อไปแล้วก็อัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคครับ ต่อไปก็มาดูตัวเกมนะครับ โอเคอันนี้เป็นอันนี้โอเคเราเป็นตัวเกมเห็นไหมครับเห็นตรงนี้อะไรไหมครับจะเป็นคอมรุ่นใหม่ครับเดี๋ยวผมจะเอาย้อนหลังให้ดูแต่นี่เป็น พี ซี ของผมเป็นเลเวลสามนะครับคือขุดความแรงขนาดนี้คือเวลาเราเล่นเกมครับมันจะมีบอกว่าเนี่ย next next พี ซี level เนี่ยคือแบบว่าเราเล่นเล่นเกมหนึ่งอะ เราชนะครบแปดเกมหรือสิบเกมตามที่เขากำหนดอะไอ้คอมเราก็จะอัปเกรดขึ้นอัปเกรดขึ้นเนี่ยเล่นเกมตรงนี้ครับ ก็อันเนี้ยคือพลังของของการขุดตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าแรกใช่ไหมดูหน้าแรกด้วยโอเค อันเนี้ยคือพลังพลังในการขุดตอนนี้คือยี่สิบสี่เทเลเฮิรตซ์ ต่อสิบนาทีนะครับที่ที่ผมผมดูแล้วคือที่เขาบอกมาในเว็บไซต์นะครับก็คือพลังเนี่ยมันจะขุดคงคงอยู่เนี่ยห้าวันแต่ว่า พี ซี อ่ะ พลังพลังที่มันคือมันคาแบบเนี้ยสองจุดสองจุดสี่สองนะครับ มันจะอยู่ประมาณ ห้า วัน แต่ว่า พี ซี อ่ะเลเวลสามตอนเนี้ย คือถ้าครบ สิบ ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะปรับลงไปเลเวลสองหรือเลเวลหนึ่งลดลงไปเรื่อยๆนะครับ คือว่าจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คือแบบว่าบางทีพอเราดูเวลามันจะหมดใช่ไหมเราก็เข้ามาเล่นเกมหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมให้ดูนะว่ามันอัปเกรด มันจะมันจะรีทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมง เกมมันสามารถเล่นได้ทั้งวันนะครับ เล่นได้เรื่อยๆ แต่ว่ายิ่งเล่นเยอะมันก็คือจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะยิ่ง มันจะยิ่งไอ มันจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเล่นเกมให้ดูก่อน ก็เป็นมินิเกมนะครับ เราก็เกมง่ายๆครับ เมื่อกี้ยี่สิบสี่เทเลเฮิร์ตใช่ไหมครับ พอเราเล่นเกมผ่านแล้วก็จะดูว่าความแรงในการขุดมันเพิ่มมาขึ้นไหมนะครับ อันนี้สำหรับเกมฟรีนะครับ ก็เล่นได้เลย เข้ามาลองตามลิงก์ได้เลยนะครับ ก็เราเล่นไปก่อนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อน พอเราได้ rank rank ตามกำหนดนะครับมันมีคะแนนต่างๆ พอถ้าถึง rank เราก็ผ่านอะไรมากสามร้อย point เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดนี่ขึ้นไปยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็กด gain power นะครับ มันก็เป็นเหมือนนี่ครับ เป็นพูฟครับจากเหมือนการขุดเห็นไหมเราจะเป็นขุดจากเครื่องนะครับ แล้วก็เข้าไปตัวตัวแก้สมการของการขุดบิตคอยนะครับ แล้วก็ทำให้เราขุดเร็วขึ้นเห็นไหมเป็นยี่สิบสี่เทราเฮิรตซ์ต่อต่อสิบนาทีนะครับ แล้วก็ power จะคงได้ห้าวันนะครับ แล้วก็กลับไปกลับไปที่ home หรือว่าไปชุดเล่นเกมต่อก็ได้ครับ เห็นไหมเมื่อกี้สิบชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกแล้ว คือเราก็ค่อยมาเล่นเนี่ยเหลืออีกเจ็ดเกมแล้วก็จะพัฒนาเป็น พี ซี เป็นตัวต่อไปเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ พี ซี รุ่นรุ่นที่ผมเล่นตอนแรกให้ดูก่อน โอเคนะครับ แรกๆก็จะเป็นตอนแรกจะเป็นคอมตัวขาวๆครับเนี่ย พอเราชนะ สิบเอ็ด เกมครับ สิบเอ็ด เกมปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นคอมตัวนี้ก่อนปุ๊บ พอชนะเอกปุ๊บ มันก็จะขึ้นตัวนี้ เนี่ย ก็คือคอมล่าสุดที่ผมใช้เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็เป็นเกมต่อไปเห็นไหมเนี่ย คือมันจะพัฒนาเป็นตัว Windows ไปเรื่อยๆนี่ครับ มันก็สนุกดี มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ เราอย่าไปซีเรียสมาก เพราะว่าผลตอบแทนมันค่อนข้างน้อยนะที่ผมมองดูครับ บางทีเดือนประมาณสิบ ถ้าถ้าเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูหน่วยหน่วย ผมอาจจะไม่ไม่แม่นมากนะครับ ก็หน่วยเป็นจิกะเฮิรตซ์หรือเนี่ยครับตัวหน่วยตรงคูณ mining เนี่ยครับ ก็คือแบบว่ามันอยู่ที่การระบบการขุดด้วยครับเนี่ยมันหนึ่ง หนึ่งเทเลเฮิรตซ์ใช่ไหมครับ ก็มีการขุดอยู่ที่หนึ่งล้านเทเลเฮิรตซ์หนึ่งล้านเฮิรตซ์ต่อวิใช่ไหมเนี่ยเราจะได้ bitcoin ศูนย์จุดหนึ่งแปดสองอะไรเงี้ย แต่เราอันนี้ผมไม่ค่อยมันไม่ค่อยแน่ใจว่าตรงเนี้ยมันได้เท่าไหร่ คือว่าอันเนี้ยมันยี่เดี๋ยวผมรีแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่จุดห้าเจ็ดใช่ไหมเราก็ที่ผมคำนวณดูนะว่าต่อต่อต่อไม่รู้สิบนาทีหรือหนึ่งหรือหรือหนึ่งนาทีนะผมไม่ไม่แน่ใจถ้าถ้ายี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าใช่ไหมครับ หารหนึ่งล้านนะครับ เนี่ยครับตัวหนึ่งล้านเทเลเฮิร์ตกิกะเฮิร์ตเท่ากับเท่ากับศูนย์จุดหนึ่งแปดสองอะไรเงี้ย ถ้าถ้าใครมีความรู้เรื่องเรื่องการขุดมากมากกว่านี้ก็ลองลองมาแนะนำผมได้นะ คือผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจครับ สองจุดสี่ห้าไอ้ยี่สิบสี่จุดห้าหารล้าน ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็คูณ คูณยี่สิบสี่ชั่วโมง เอ้ย คูณยี่หกสิบนาทีก่อน ถ้านาทีหนึ่งได้ประมาณเท่านั้นใช่ไหมครับ แล้วก็คูณ หกสิบนาที แล้วก็คูณยี่สิบสี่ โอเคครับ ก็เนี่ย หนึ่งวันได้ประมาณ ศูนย์จุดสามห้าสอง แต่ผมไม่แน่ใจว่าไม่ไม่น่าถึงขนาดนี้นะ เพราะว่า ถ้าถ้าถ้ามันน่าจะสิบนาทีต่อวินะครับ เดี๋ยวก่อนสี่ยี่สิบสองจุดสี่ เอายี่สิบสองจุดสี่ห้านะครับ คูณ ไอ้หารล้านก่อนนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะ ที่คูณ bitcoin นะ หารล้านเนี่ย ผมว่าน่าจะได้แค่ประมาณนี้ครับ คือต่อ ต่อหนึ่งวันด้วยเนี่ย แล้วผมที่ผมขุดมา เนี่ยครับ ยอดที่ผมขุดเห็นไหมครับ เพิ่งได้แค่หกร้อย หกร้อยเจ็ดสิบเองนะ ผมว่าประมาณเนี้ยหนึ่งวันได้ประมาณ ประมาณหกร้อยนะผมผมเล่นมาสามวันแล้วก็หกร้อยกว่าแล้ว เนี่ยก็คือประมาณนี้ครับที่ผมมองดูแล้วก็คือมัน มันอาจจะขุดได้ไม่เยอะกว่า แล้วแล้วก็การที่เราจะถอนออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการถอน การถอนนะครับเนี่ย คือเราก็เลือก Bitcoin นะครับเนี่ยแล้วก็เลือก withdraw ก็คือเราก็เลือกกระเป๋าของเราเป็น MetaMask หรือจะเป็นกระเป๋าไหนก็ได้ transaction fee ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราขุดเนี่ย เห็นไหมครับเขาต้องกำหนดให้ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของ Bitcoin แต่ดูเนี่ยผมยังยังยังไม่ถึงเลย มันก็ต้องใช้เวลาในการขุดนานครับ แล้วก็ทั้ง มันรองรับทั้ง Ethereum นะครับ แล้วก็เนี่ยตอนนี้ Binance มาแล้วครับ แต่ยังไม่เปิดให้ให้การขุด แล้วก็นี่ครับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ของ ยู เอส ที ดี นะครับ แล้วก็ Dogecoin เนี่ยขุดได้ transaction fee มันต้องต้องให้ได้ สามสิบ Doge ก่อน แล้วก็สามารถ transaction ไปไอ้นั่นได้ ก็ก็ตีราคากันว่าประมาณเท่าไหร่ เราก็ต้องลองดูว่าตัวไหนที่แบบทำแล้วทำให้แบบว่าขุดไปแล้วมันก็อะไรอ่ะ มันไม่ต้อง มันไม่ต้องเสียค่า transaction มาก ลองคิดดูนะครับ แล้วถ้าเราขุด Ethereum ตอนนี้ transaction เนี่ยตอนนี้เป็นร้อยกว่าเงี้ย บางทีเราขุดไปอาจ ก็ไอ้ transaction ไปอาจจะไม่เหลืออะไรก็ได้นะครับ เพราะเพราะ transaction fee มันแพงอ่ะลองดูก็ได้ครับ เขายังเขียนไว้ว่าโปรดค่าธรรมเนียมมันสูงกว่าปกติใช่ไหมครับ ก็เนี่ยเราก็ต้องเลือกดูว่าเราจะเอาตัวไหนในการในการส่งไปกระเป๋าแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับถ้าใครที่จะเติมเงินก็เข้ามาที่หน้านี้ครับ แล้วก็กดเนี่ย buy token มันเป็น L เป็น อาร์ แอล ที นะครับ อาร์ แอล ที ก็คือแบบว่าเอาไว้สำหรับซื้อตัวเครื่องขุด Bitcoin ครับ เหมือนเครื่องขุด Bitcoin ร้อย ร้อย อาร์ แอล ที นะครับ เดี๋ยวผมจะคูณให้ดู ร้อย อาร์ แอล ที อ่ะ ดูว่ามันประมาณเท่าไหร่ ราคานะ นี่ครับ แล้วก็เติมตังเติมอะไรได้ปกติ โอเค ตอนนี้ ประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์ Bitcoin นะครับ แล้วก็ดูก่อนว่า ตอนนี้ราคา Bitcoin มันหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดล้านเก้านะครับ เดี๋ยวผมทำให้นี่ให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้ ราคา Bitcoin หนึ่งจุดล้านหนึ่งล้านเก้านะครับ เราต้องการเท่าไหร่ครับ ในการเติมเงิน จริงๆใช้ตัวอื่นเติมก็ได้นะ Dogecoin ก็ได้ครับ นี่ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สอง เอาตีแค่แค่นี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยประมาณ สามพัน กว่าครับ ก็คือเครื่องเนี้ย ถ้าแบบที่เราที่เราจะได้แรงขุดขึ้นมาเป็น เท่าไหร่อ่ะสอง สองแสน สองแสนสองหมื่นห้าพันจิกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อ ต่อวินะครับ ก็ถ้าเราเติมแรง แรงขุดไปมันก็จะได้เยอะขึ้นครับ แต่ว่าผมอยากบอกว่าให้ลอง ให้ลอง ลอง ลองฟรีดูก่อน โอเคครับ แล้วก็พอ พอตัวนี้เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้เราแนะนำถึงตัวเกมแล้วใช่ไหมครับ เนี่ย เราก็ซื้อแหลกมาอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูของคนอื่นนะครับ กดไปดู ranking นะครับ โอเค เรามาดูที่หนึ่งกัน นี่ที่สี่ก็ได้ อันนี้คือคนที่เติมนะครับ นี่คือ <laughs> นี่คือเครื่องขุด bitcoin นะครับ ก็เหมือนแบบคอม อันนี้เขาไม่ได้แบบมาเล่นเท่าไหร่แล้ว คือแบบเขาก็ตั้งทิ้งไว้แล้วมันก็ขุดไปเองอัตโนมัติ ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเขาก็ไม่ต้องนี่ครับ เป็น เป็น miner ขุดไปตลอดนี่ครับ เดี๋ยวลองหาคนที่ active ดูก่อน ยี่สิบสองมันเนี่ย บางทีเขาไม่เนี่ยสองปีเกมมันเก่าแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีคนมาเล่นอยู่นะ เนี่ย บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือแบบ เขาก็ตั้งขุด มันก็ขุดไปเรื่อยๆของเขาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ดูเครื่องขุด เขาก็ซื้อเล่นไปสะสมไปเรื่อยๆ สำหรับถ้าสายฟรีก็ไม่ต้องซื้อเติมก็ได้ครับ แล้วก็เล่นไปธรรมดา เหมือนที่ผมเนี่ย มันก็จะ มันจะช้ากว่าคนอื่นเขาหน่อย แต่คือแบบว่าเราก็รับความเสี่ยงหรือว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนใช่ไหมครับ เนี่ย ก็คือมันเป็นเกมฟรี แล้วก็มาดูโปรไฟล์เรานะครับว่า เนี่ย เราขุดได้ ยี่สิบสี่จุดสองสี่หนึ่ง เทราเฮิรตซ์ โอเคครับ เนี่ย เกมมันก็ประมาณเนี้ย เวลาเราเล่นเกมไปก็ มันจะพัฒนา พี ซี ของเราไปเรื่อยๆ ถ้า ถ้ากลัวตัวกลัวว่าเกมมัน rug pull ผมก็แนะนำว่าไม่ต้องเติมก็ได้ อันนี้นะครับ ก็แล้วข้อมูลต่างๆก็จะมีอีก ก็เป็นพวก home เนี่ย พวก wallet ต่างๆของเราเนี่ยครับ นี่ก็คือหน้าเมื่อกี้นะครับ เราก็ลองดูว่าได้ ถ้าเติมหรือไม่เติมก็ได้ ก็ตัวเกมก็เล่นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะ test เกมให้ดูอีก สองเกม สองเกม สามเกม ก็คือว่า เกมมันตอนนี้มันมีประมาณเนี้ย พอเราเล่นปุ๊บ ไอ้เทเลเฮิร์ตมันก็จะพัฒนาขึ้นไป พัฒนาขึ้นไป ก็อยากให้ อยากให้ลอง ลอง ลองเข้ามาเล่นดูก็ได้นะครับ ก็ สำหรับตัวเกมเนี่ยที่ผม ผมเล่นไปเนี่ย ส่วนหน่วย หน่วยไอ้เรื่องการขุดเนี่ย ถ้าใคร ใครมีความรู้หรือว่าชำนาญเรื่องการขุด bitcoin มากกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ นี่ครับ ก็ตัวเว็บก็มีทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็ Twitter ลองเข้ามาดูได้นะครับ อัพ อัพล่าสุดเพิ่ง หก ชั่วโมงนะครับ ก็วันที่ สิบห้า เป็นวันล่าสุดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ มีคนติดตามอยู่ประมาณสอง ประมาณแสนกว่าคนนะครับ ลองเข้ามาดูได้ มันมีทั้ง fake มีทั้งอะไรแต่ เพราะว่าระวังเพราะว่าอาจจะมีแบบเว็บ fake เว็บอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าให้กดที่ลิงก์ที่ผมส่งให้สมัครดีกว่านะครับ เพราะว่าป้องกันเป็นเว็บปลอมนะครับ อันนี้เป็นเว็บเว็บจริงที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็คืออยากให้กดมาเว็บนี้ดีกว่า เพราะว่าป้องกันการ การแบบไปไปเว็บนอกหรือเว็บอื่นที่เขาทำทำ fake ขึ้นมานะครับโอเคครับแล้วก็ Twitter ตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ หกหมื่น แต่ว่าเกมเนี่ยมันเปิดมาประมาณ สาม ปีแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เกมต้นน้ำแล้วแต่ว่ามันก็สามารถขุดเล่นได้เรื่อยๆนะครับยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองศึกษาดู แล้วก็แบ่ง จะลองมาลงทุนดูก็ได้หรือว่าถ้ายังไม่อยากลงทุนก็ลองเล่นเล่นแบบฟรีแบบผมไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ ก็วันนี้ก็ ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับความรู้ดีๆเกี่ยวกับคริปโตนะครับหรือว่าการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าคลิปนี้ถึงขอให้กดไลค์สัก สักสิบไลค์ก็พอครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตาม